สวัสดีครับมื้อนี้วันที่ 27 เมษายน พ.ศ. 2568 นะครับ รายงาน ผลการปลูกหญ้าแพงโกล่า หน้าหนองพุกอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เริ่มประมาณ9 โมงนะครับรถมาปั่นให้ ปั่นแล้วเขาก็ เอาน้ำเข้านะครับ น้ำเข้าเบิ้งว่ามันหมองไหนมันสูงมันต่ำนะครับก็เลยได้ขันคู่เครื่องนะครับ แบ่งเป็น3แปลง เพื่อง่ายต่อการ จัดการนะครับง่ายต่อการให้น้ำแล้วก็การตัดการเกี่ยวนะครับ หลังจากเขา ตัดแล้วเกี่ยวแล้วเขาก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ เอาปุ๋ยมาหว่านได้นะครับแยกกันเฮ็ดได้เลย ปลูกแบบวิธีการ ปราณีตนะครับปลูกแบบปราณีตเลย ปรับพื้นที่ให้มันได้ระดับดีๆให้มันได้ สูงได้ต่ำดีๆซะแล้วก็ หว่านท่อนพันธุ์นะครับ หว่านท่อนพันธุ์แล้วก็ ผมใส่ไม้นะครับ ไม้ แป้น มีน้ำหนักจักหน่อยนะครับ ยาวๆนะครับผูกเสือกใส่แล้วเราก็ดึงแล้วก็ ยกไปน้ำนะครับ ดึงยกดึงยกก็เป็นการ เฮ็ดให้ท่อนพันธุ์ กดหญ้าให้มัน ติดกับขี้ดินนะครับ หลังจากนี้ก็จะปล่อยไว้ลักษณะนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวน้ำมันก็จะบกเองน้ำมันก็จะลดเองนะครับ ว่าได้เอาน้ำเข้าอีกแล้วก็ ว่าได้ปล่อยน้ำออกแล้วนะครับ ฝนตกมาหางสิพอดีครับมื้อแลง มองใดที่ท่อนพันธุ์ใดที่เฮา กดบ่ทันได้สนิทถือฝนมันแล้วก็ ติดดินเองนะครับ อันนั้นคือแปลง หญ้าที่พร้อมใส่แล้วนะครับ ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลหญ้าเนเปียแล้วก็ อินนี่มอมบาซานะครับ อันนี้ปลูกแพงโกล่าเสริมนะครับ ได้3แปลงนะครับ ในพื้นที่นี้ มื้อนี้ครึ้มนะครับ น้ำก็เลยไหลคอย เพราะว่าเขาใส่น้ำโซลาร์เซลล์ เป็นผลดีต่อผู้ปลูกนะครับก็คือบ่เมื่อย บ่ล้าปานใดนะครับแต่ว่า น้ำนี่ต้องใส่เวลา มันจังสิทั่วแปลงนะครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รอ หว่านปุ๋ยเท่านั้นนะครับต่อแรก อายุได้ประมาณ4 สัปดาห์ 5 สัปดาห์นะครับเดือนครึ่ง45 มื้อนี่ก็ถ้ามันตั้งนอแล้วก็สามารถหว่านปุ๋ย บำรุงได้นะครับ สูตรแรกก็จะใส่1688ก้อนนะครับ ตาอีแตนบรูว่าสอบจักบาทพร้อมซุมือนี่ เนี่ยเขาอ่อนอยู่ หลังจากเขาตัดแล้วต่อ2ต่อ3เขาก็ยังจะใส่ยูเรียนะครับ อันนี้เนี่ยเขามันอ่อนอยู่ ตามที่เคยเฮ็ดมานะครับ เอามาฝาก มาต้อนพี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับ ผู้ปลูกหญ้าเลี้ยงสัตว์ บริหารจัดการแปลงหญ้านะครับ ปลูกหญ้า เสริมนี่แหละครับ ปลูกหญ้าลดต้นทุน เรื่องอาหาร ถ้าผู้ใดเลี้ยงงัว แต่มีแปลงหญ้า ผู้ใดมีแปลงตัดก็ได้เปรียบอีกแบบนึงนะครับ ผู้ใดมีแปลงปล่อยก็ได้เปรียบอีกแบบนึง ไม่ต้องมา ยากน้ำตัดน้ำไหนนะครับ ปล่อยเขาเป็นล็อกเป็นล็อกเลยนะครับ นี่ครับไม้ ที่ผมเอามอบนะครับ นี่ ผูกเสือกใส่ซะและก็ ลากแล้วนะครับ ไม่ดูอย่างดีคนดิ นี่นะครับไม่ โอเคครับผม แล้ววันนี้ นี่ มือนี้ได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ขออนุญาตจบการรายงานผลนะครับ ด้วย แปลงหญ้า หวานอิสราเอล กินนี่มอมบัสซ่านะครับนี่ครับแดดพอดี แดดย่ำแรง ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ